สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็ยังคงจะพูดถึงเรื่องของผลไม้อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตะขบค่ะ วันนี้พูดถึงตะขบป่านะคะ วันก่อนพูดถึงตะขบฝรั่งนะคะ แต่ว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นผลไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นตะขบไทยค่ะ ชื่อตะขบไทยแต่ว่าหากินยากแล้วนะคะ สมัยนี้เพราะว่าป่าเหลือน้อยแล้วนะคะ สมัยที่ป้าปอเป็นเด็กนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ ยังได้กินตะขบอันนี้อยู่นะคะสำหรับตะขบนี้นะคะ ก็ยังมีหลายชื่อเลยนะคะ ตะขบไทยชื่อสามัญของเขาก็คือ Coffee Plum Indian Cherry Indian Plum East Indian Plum Rugam Lunella Plum ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็มีเหมือนกันนะคะ Francotia jangomus คิดว่าอ่านถูกนะคะ เดี๋ยวใครที่อ่านเก่งก็ช่วยแก้ไขให้ด้วยนะคะ ชื่อนี้อ่านยากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าปอขึ้นให้อ่านเองก็แล้วกันนะคะสำหรับชื่อท้องถิ่นนะคะ ก็ชื่อหมากเบ็นนะคะ โคราชเรียกหมากเบ็น โคราชหรือนครราชสีมานะคะ บ้านป้าปอก็เรียกหมากเบ็นเหมือนกันนะคะ ทางอุบลราชธานีเรียกว่าเบนโคก ตาลเสี้ยน มะแกว๋นนก มะแกว๋นป่า อันนี้ทางภาคเหนือเรียกนะคะสำหรับกะเหรี่ยงก็เรียกว่าตะเพชร บางคนก็เรียกว่าตะขบนะคะ แต่ว่าทางบ้านป้าปอเรียกหมากเบ็นนะคะ ย้ำอยู่นั่นแหละ ตรงกับบ้านเราเราก็รู้สึกว่าเออใช่ สำหรับลำต้นนะคะ ก็จะมีหนามนะคะ ไม้นี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ แต่ลำต้นไม่ตรง มีหนามด้วยนะคะ กิ่งก็จะโค้งลงมานะคะ กิ่งอ่อนก็จะยังมีหนามเหมือนกันนะคะ หนามแหลมๆเลยนะคะ เวลาเราไปเก็บก็จะโดนหนามตำนะคะ มักจะขึ้นในป่าโปร่งนะคะ โดยเฉพาะป่าของจิกเต็งรังนะคะ สมัยนี้ก็หายากแล้วนะคะ ป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณ ป่าริมน้ำ อันนี้จะพบได้นะคะ ทนทั้งแล้งแล้วก็ทนทั้งน้ำท่วมนะคะ ไม่ตายง่ายนะคะ แล้งก็ได้ น้ำเยอะก็ได้ ใบตะขบนี่ก็จะออกเขียวๆนะคะ ใบมันๆออกใบสลับนะคะ ใบก็มักจะเรียงกันเป็นกระจุก เหมือนจะเป็นช่อเลยค่ะ ก้านใบก็เขียวๆ เส้นลายที่ใบก็จะเป็นสีออกส้มๆ ออกแดง ก็ไม่แดงนะคะ เป็นช้ำๆ สำหรับดอกตะขบป่าก็จะเป็นช่อสั้นๆนะคะ เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ กลีบใบก็เล็กๆนะคะ ออกดอกตามกิ่งตามยอดนะคะ ปลายกิ่งก็จะเป็นสีขาว ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียจะอยู่คนละต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอตะขบหรือหมากเบ็นนี่นะคะ จะเจอว่าบางต้นออกลูกออกผล แต่บางต้นไม่เคยออกลูกออกผลเลย แสดงว่าต้นนั้นเป็นตัวผู้นะคะ แต่ถ้าต้นที่เป็นตัวเมียก็จะมีผลให้เรากินได้นะคะ สำหรับผลของตะขบป่าเป็นยังไง ออกผลเดียวแต่ว่าออกเป็นพวงนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นช่อนะคะ ก็คือเป็นผลเล็กๆหลายๆผลก็เหมือนดอกค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นแต่ละดอก แต่ว่าเขาอยู่ด้วยกัน ไม่ได้เป็นช่อหนาๆนะคะ เป็นห่างๆ บางลูกก็เป็นลูกเดี่ยว ที่จริงเขาเป็นลูกเดี่ยวนะคะ แต่ว่าด้วยการที่ดอกเขาเป็นกระจุกเขาก็เลยอยู่เป็นช่อ แต่ไม่ได้ช่อใหญ่นะคะ 3 ลูกบ้าง 2 ลูกบ้าง 4-5 ลูกบ้าง เป็น 10 ลูกนี่มีน้อยมาก ผลนี้เมื่อตอนอ่อนก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีรสฝาดมาก มีเม็ดแข็งๆข้างในนะคะ สามารถเอาไปตำ เอาไปทำเป็นอาหารว่างได้นะคะ ตอนสุกก็จะเป็นสีแดงคล้ำนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาจะแน่นมากนะคะ เม็ดเขาก็ใหญ่ ไม่ได้เหมือนตะขบฝรั่งที่เคยพูดถึงนะคะ อันนั้นจะนิ่ม แต่อันนี้จะแข็งนะ รสหวานอมฝาดอมเปรี้ยวนะคะ ถ้าสุกจริงๆก็จะมีสีคล้ำแดงคล้ำๆเลยนะคะ อันนั้นจะหวานค่ะ แล้วก็นิ่มลงนิดนึงนะคะ ป้าปอก็ชอบมากนะคะ ตอนเด็กๆก็ได้กิน ตอนนี้หากินไม่ได้แล้วนะคะ มีแต่ซื้อที่ตลาด แต่ก็ไม่เคยอร่อยเหมือนตอนเด็กเลย ไม่รู้ว่าเพราะเราหิว เพราะเราไม่มีจะกิน หรือว่าเพราะอะไรกันแน่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นอร่อยจริงๆค่ะ สมัยนี้ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งมันก็คงจะเป็นคนละพันธุ์นะคะ ก็ไม่อร่อยเหมือนตอนที่เราเคยกินตอนเด็ก สำหรับประโยชน์ของตะขบนะคะ ใบแห้งนี่ก็ใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ ต้มกินก็แก้ไอขับเสมหะได้ด้วย แล้วยังเป็นยาขับลมด้วยนะคะ ถ้าเป็นใบสดและน้ำยางของมันนี่นะคะ มียางด้วยนะคะ ก็จะกินแก้บิดแก้ท้องร่วง แก้อหิวาตกโรค คนสมัยก่อนไม่มียานะคะ ก็จะใช้สมุนไพรพวกนี้ แล้วยังรักษาโรคหลอดลมอักเสบ แก้หอบแก้หืดได้ด้วยนะคะ อันนี้คือยางจากเปลือกนะคะ แล้วยังช่วยในการย่อยอาหาร แก้ท้องเสียแก้โรคบิดนะคะ สำหรับหนามของต้นก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เป็นยาแก้พิษเลยค่ะ ลดความร้อนแก้พิษฝีต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดไข้ได้ด้วยนะคะ แก่นก็มีรสฝาดรสขื่นๆนะคะ ก็จะเป็นยาขับเหงื่อ แก้ผิดสำแดงนะคะ ก็เป็นส่วนประกอบของยาที่เอามาให้หญิงหลังคลอดกิน เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าผิดกรรมผิดกระบูนอะไรแบบนี้นะคะ สมัยที่ป้าปอเป็นเด็กก็ได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ ผิดกรรมอะไรแบบนั้นไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ คนคลอดก็ปลอดภัยดี สำหรับผลนะคะก็จะแก้อ่อนเพลีย เป็นยาระบายด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีกากใยเยอะ แก้โรคดีซ่านแก้โรคท้องโตก็คือม้ามโตอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นยาระบายก็จะทำให้ท้องลดลงใช่ไหมคะ แล้วยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วย สำหรับแก่นและรากนะคะ ก็เอามาต้มเป็นยาแก้ซางตานขโมยสำหรับเด็กที่ไม่ค่อยกินข้าวหรือว่าพุงโร ผอมๆแบบนี้นะคะก็คิดว่าระบายท้องดีก็คงจะมีการย่อยได้ดีขึ้นเด็กก็เลยชอบกินข้าวอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าโรคตานขโมยก็คือผอมๆมีแต่พุงวันนี้นะคะตัวผอมๆไม่ค่อยกินข้าวก็ใช้รากกับแก่นต้มให้เด็กกินได้นะคะหรือจะทำเป็นผงหรือจะฝนเป็นยาให้กินก็ได้นะคะแล้วก็ยังช่วยขับพยาธิด้วยนะคะสำหรับรากกับแก่นของ ตะขบป่าหรือว่าหมากเบ็นนี้นะคะแล้วยังเป็นยาบำรุงน้ำนมสำหรับหญิงหลังคลอดด้วยนะคะ สำหรับเปลือกก็ยังมีประโยชน์อีกนะคะเอาไปตากแห้งหรือเอามาต้ม แบบสดก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นผงเอาไว้ชงกินก็ได้นะคะเป็นแก้คออักเสบแก้คอแห้งแก้อาการเสียงแหบแก้อาการเจ็บคอสำหรับเมล็ดก็ยังมีประโยชน์อีกนะคะเม็ดเล็กๆที่อยู่ข้างในที่เรากินแล้วไปเจอเป็นเม็ดนะคะเอามาตำแล้วก็ไว้ประคบแก้โรคปวดข้อค่ะสำหรับผลสุกนะคะที่เราชอบกินกันก็จะมีรสหวานอมฝาดมีวิตามินซีสูงนะคะสำหรับเนื้อไม้ก็แข็งดีนะคะใช้ทำเสาบ้านได้ค่ะ หรือจะใช้ทำเป็นด้ามจอบด้ามเสียมก็ได้นะคะแล้วยังปลูกเป็นร่มเงาได้ด้วยแต่ก็ไม่ค่อยนิยมนะคะเพราะว่า เขามีหนามค่ะก็ไม่ค่อยนิยมเอามาปลูกที่บ้านนะคะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดเองตามข้างทางหรือว่าตามป่าที่เราไปหาของป่ากันนะคะ ใครมีประสบการณ์เหมือนป้าปอบ้างก็เขียนมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะหรือว่าถ้าบ้านใครมีก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องของตะขบป่ามาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะโดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์เดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ